The screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านพาทัวร์วันนี้ผมกับคุณนายพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศจากการพาทัวร์คอนโด มาเป็นพาทัวร์เออร์เบิร์นโฮมบนทำเลย่านรามคำแหง แถมอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วย กับที่นี่โครงการเทพาคอร์ทยาร์ดเออร์เบิร์นโฮมจากบริษัทริมทรายครับ
ที่นี่เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมสามชั้นครึ่ง ที่มีพื้นที่ใช้สอยเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยค่ะ มีจำนวนยูนิตน้อยเพียง ห้าสิบห้า ครอบครัวเท่านั้น ตั้งอยู่บนที่ดิน เจ็ด ไร่กว่า มีการคัดสรรวัสดุที่ใช้ระดับพรีเมียม และนี่เลยค่ะ มองไปรอบๆ เราจะไม่เห็นสายไฟเลยนะคะ เพราะโครงการเขามีการเดินสายไฟใต้ดินทั้งโครงการ ทำให้ภาพรวมดูสวยงาม และก็เรียบร้อยมากๆเลยค่ะ
โครงการเทพาคอร์ทยาร์ดเออร์เบิร์นโฮมตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพย่านกรุงเทพกรีฑารามคำแหงนี้เลยนะครับ โดยจะอยู่ในซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด แยก สี่สิบสี่ขีดสอง เดินทางสะดวกใกล้วงแหวนกาญจนา และยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วย ซึ่งบนเส้นรามคำแหงวันนี้เนี่ยมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มอยู่นะครับ เลยจากปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด ไปไม่ไกล ก็จะมีสถานีสัมมากรอยู่ ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการของเราไม่เกิน สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ว้าว มันตาสมากเลยค่ะคุณพ่อบ้าน ที่นี้คุณนายบอกเลยว่าเหมาะกับหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ทำงานมาระยะหนึ่งแล้ว และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อาจจะเคยอยู่คอนโดกันมาก่อน แต่ต้องการขยับขยายพื้นที่ออกมา มองหาบ้านบนทำเลที่เงียบสงบ และเตรียมต้อนรับสมาชิกตัวน้อยด้วย แต่ก็ไม่อยากอยู่ไกลเกินไป ยังคงต้องการใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์ที่คุ้นเคย มีทางเลือกการเดินทางได้หลายแบบที่นี่แหละค่ะ ตอบโจทย์ที่สุด พอใกล้ทั้งทางด่วนและรถไฟฟ้าเลยค่ะ
ว่าแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาชมบ้านตัวอย่างกันเลยดีกว่า ผมเชื่อว่าใครที่ได้มาเห็นบ้านที่นี่เนี่ยต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะโครงการเขามีดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆ ตัวโครงการเนี่ยเขามี character เป็นแบบคนที่มีความเรียบง่าย ไม่ติดหรู แต่มีรสนิยมในการใช้ชีวิตที่ดีนะครับ โดยเขาจะใช้วัสดุที่เน้นโชว์ผิวธรรมชาติของเนื้อวัสดุนั้นๆ พร้อมคัดสรรวัสดุระดับพรีเมียม ประกอบขึ้นมาเป็นบ้านอันแสนอบอุ่นหลังนี้ครับ และบ้านแต่ละหลังพอผ่านกาลเวลาไป ก็จะมี character เป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ
แบบบ้านที่เราพาคุณผู้ชมมาชมกันนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้านที่ชื่อเทพาค่ะ ซึ่งเป็นทาวน์โฮมสามชั้นครึ่ง มาพร้อมฟังก์ชันแบบ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ ตั้งอยู่บนขนาดที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบแปด ตารางวา มีหน้ากว้างถึง หก เมตรเลยค่ะ และบ้านทุกหลังที่นี่จะมาพร้อมกับพื้นที่สวน Urban Courtyard แบบส่วนตัวด้วย
ไหนล่ะพื้นที่สวนของคุณนายไหนไหน
งั้นก็ตามคุณนายเข้ามาดูในตัวบ้านกันเลยสิคะ
อ่ะไปกันเลยครับ โอ้โห เปิดเข้ามาเนี่ยเจอ Common Area ขนาดใหญ่ เอาจริงๆเลยนะครับ พื้นที่โซนนี้เหมือนกับห้อง Loft Penthouse ในคอนโดหรู ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเลยนะครับเนี่ย และต้องบอกเลยครับว่าพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้นะครับ มีมาให้มากถึง สองร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ซึ่งใหญ่กว่าบ้านเดี่ยวหลายๆหลังอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ และโถง Common Area นี้นะคะ มีความสูงถึง ห้าจุดสอง เมตรเลยทีเดียว ให้เราใช้ชีวิตบนพื้นที่โปร่งโล่ง พร้อมช่องแสงขนาดใหญ่ แสงสว่างจากธรรมชาติก็ส่องเข้ามาในตัวบ้านได้อย่างเต็มที่ และด้านหลังบ้านตรงนั้นนะคะ ก็คือ Urban Courtyard ส่วนตัวของเรานั่นเองค่ะ
ถ้าเป็นบ้านปกตินะครับ สวนอาจจะอยู่หน้าบ้านใช่ไหม เราอาจจะใช้พื้นที่สวนได้แค่บางเวลา หรือบางทีเนี่ยจะไปเดินเล่นที่สวนหน้าบ้าน ก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่ แต่ที่นี่เมื่อสวนมาอยู่หลังบ้านแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใช้งานได้จริงจังทั้งวันเลยนะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองเปิดประตูกระจกบานเลื่อนออกไปเดินเล่นกันหน่อยดีกว่า
ว้าว เสมือนพื้นที่สวนนี้เป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ของตัวบ้านเลยนะคะเนี่ย และคุณนายสังเกตตรงนี้ค่ะ ผนังด้านนี้เป็นทรายล้าง ที่โครงการเขาทำเชื่อมโยงกันตั้งแต่ภายในตัวบ้านออกมาจนถึง Urban Courtyard นี้เลยค่ะ
เป็นการเชื่อมโยงพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกเข้าด้วยกันได้อย่างไร้รอยต่อจริงๆเลยนะครับ ร่มรื่นและดูน่าอยู่มากๆเลย และคุณนายเห็นไหมว่าวัสดุที่โครงการเขาใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรายล้าง คานเหล็ก กระเบื้องลายหิน ผนังตกแต่งลายไม้ต่างๆ ยิ่งช่วยเสริมอารมณ์บรรยากาศให้บ้านนี้ ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
กลับเข้ามาดูใน Common Area ในตัวบ้านกันต่อค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะผสมผสานโซน Living และโซนรับประทานอาหารได้อย่างลงตัวมากๆ วางชุดโซฟาใหญ่ๆ ให้จุใจ นอนดูทีวีเอกเขนกกันได้เต็มที่เลยค่ะ ด้านนี้วางโต๊ะรับประทานอาหาร หก ที่นั่งก็ยังได้เลย ต้อนรับแขกได้หลายคน หรือถ้าวันไหนมีเพื่อนมีแขกมาเยี่ยมเยอะๆ แล้วก็เราก็สามารถเปิดพื้นที่รวม Urban Courtyard ให้ไปนั่งเล่นกันในสวนได้เลยค่ะ
และบริเวณด้านนี้ผมจะจัดเป็นเคาน์เตอร์วางของวางอาหารก่อนเสิร์ฟนะครับ เพราะที่ผนังด้านหลังผมเนี่ยคือโซนครัวนั่นเอง ซึ่งถูกซ่อนไว้ได้อย่างแนบเนียนมากๆ เอาจริงๆเลยครัวนี่คือโซนโปรดของผมเลยนะครับ แต่ของเยอะชอบทำอาหารไง ดูรกๆหน่อย โครงการเขามีการจัดแยกเป็นสัดส่วนได้อย่างแนบเนียนเลยครับ
เมื่อกี้เรารีบกันไปหน่อย ดิ่งเข้ามาในตัวบ้านอย่างไว เพราะมัวแต่ตื่นเต้นกันค่ะ ตรงหน้าบ้านที่เราเข้ามานี้นะคะ จะเป็นโซนที่เราสามารถนั่งถอดรองเท้า ใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านได้ด้วย พร้อมโซนห้องน้ำก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตามคุณนายขึ้นไปต่อที่ชั้นลอยกันเลยค่ะ
ที่ชั้นลอยนี้นะครับ ถือเป็นโซนอเนกประสงค์ที่เราอาจจะทำเป็นมุมนั่งพักผ่อนนั่งเล่นได้อีกโซนหนึ่ง แต่สำหรับผมเนี่ยตรงนี้ผมขอทำเป็นมุมทำงานแล้วกันนะ เหมาะสมกับยุคสมัย New Normal นี้มากๆเลย และนี่แหละคือสิ่งที่หลายคนที่อยู่คอนโดมาก่อนต้องการ ซึ่งคอนโดอาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องของ Space ใช้สอยที่มากขนาดนี้ครับ
ใช่เลยค่ะ แต่คุณนายก็อยู่คอนโดมาจนชิน ถามว่าอยากมีบ้านเป็นบ้านเดี่ยวไปเลยไหม ขอตอบเลยค่ะว่ามาก แต่พอมาเห็นที่นี่แล้ว คุณนายมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในลักษณะการอยู่อาศัยแนวสูงที่คุ้นเคย ไม่ต้องดูแลสวนหรือพื้นที่รอบบ้านอะไรมากมายค่ะ แต่ได้พื้นที่ใช้สอยสารพัดประโยชน์เพิ่มขึ้น คุณนายเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ที่อยู่คอนโดกันมาก่อน เมื่อได้มาเห็นฟังก์ชันบ้านของที่นี่แล้ว รับรองเลยค่ะ ว่าจะต้องถูกใจกันอย่างแน่นอน
จากชั้นลอยแล้วมาต่อที่ชั้น สอง กันเลยนะครับ ที่ชั้นนี้จะเป็นโซนห้อง Master Bedroom ทั้งชั้นกันไปเลย ประหนึ่ง Penthouse ก็ไม่ปานเลยนะเนี่ย พื้นที่ห้องนี้นะครับจะมีขนาดถึง สามสิบหก ตารางเมตร ถ้าเทียบกับคอนโดเนี่ยพื้นที่ขนาดนี้อาจจะมีการแบ่งกั้นห้องนู่นนี่นั่นแยกย่อยลงไป แต่ห้องนี้นะครับจะเป็นโซนห้องนอนของเราเต็มๆทั้งชั้นเลยครับ
ห้องนอนนี้มาพร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ มุมนี้จะทำเป็นมุม daybed หรือโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ วางเตียง king size แบบจัดเต็ม พร้อมชั้นวางทีวีและโต๊ะเครื่องแป้ง ก็มีพื้นที่แบบเหลือๆเลย และด้วยความใหญ่โตของห้องนี้ โครงการเขาก็ทำให้ดูเป็นไอเดียค่ะ ว่าเราสามารถบิวตู้เสื้อผ้าใหญ่ เพื่อจัดทำเป็นมุม walk-in closet แบบนี้ได้เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือ walk-in closet ที่คุณนายใฝ่ฝันมานานแล้ว
และที่ด้านหลังห้องนี้นะครับจะเป็นโซนห้องน้ำที่จัดเต็มมากๆ ด้านนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าและกระจก ปู top เคาน์เตอร์ด้วยกระเบื้องลายหิน และยังเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันไปยังโซนห้องน้ำซึ่งเป็นอ่างอาบน้ำนั่นเองครับ และสังเกตเห็นว่าห้องน้ำที่นี่ไม่ได้เป็นห้องน้ำทึบๆนะครับ แต่จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ที่มีความสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยทำให้ห้องน้ำเราดูโปร่งไม่อับระบายอากาศและความชื้นได้ดี แต่ก็ไม่โป๊นะครับเพราะตรงช่องแสงนี้จะมีผนังกั้นอยู่ด้านนอกอีกทีนึง เราอาจจะตกแต่งเป็นสวนแนวตั้งสวยๆแบบนี้ได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนอาบน้ำและสุขภัณฑ์นั่นเองครับ
สำหรับข้างบนที่ชั้น สาม ก็จะมีอีก สอง ห้องนอนค่ะ ซึ่งมีห้องน้ำในตัว มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้ เหมาะมากๆกับการเป็นห้องนอนของบุตรหลาน ซึ่งก็ลงตัวกับครอบครัวยุคใหม่ที่มีบุตร หนึ่งถึงสอง คนค่ะ
และทาวน์โฮมแนวสูงแบบนี้นะครับก็ยังมีข้อดีคือเรื่องวิวนั่นเองเผื่อคุณนายเนี่ยคิดถึงการอยู่คอนโดนะ ที่ชั้นสองถึงชั้นสามนี้มองออกไปก็จะเห็นวิวมุมสูงสวยๆของโครงการกำลังดีเลยโดยเฉพาะบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับอยู่ตรงข้ามคลับเฮาส์ที่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่และมีพื้นที่ห้องเด็กเล่นด้วยครับ
และไฮไลท์ของโครงการก็คงหนีไม่พ้น Tree House ตรงนี้ค่ะ ที่นี่เขารักษาต้นจามจุรีขนาดใหญ่ที่อยู่บนที่ดินแปลงนี้มาตั้งแต่ดั้งเดิม และเพิ่มเติมพื้นที่นั่งเล่น ปีนป่าย เป็นลักษณะบ้านต้นไม้ในฝัน ให้เด็กๆได้มาเล่นสนุกกันด้วยค่ะ
โครงการเทพาคอร์ทยาร์ดเออร์เบิร์นโฮมถือเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมที่พัฒนามาได้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่คุ้นเคยกับไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยคอนโดในเมือง และต้องการขยับขยายพื้นที่การใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเพื่อการเตรียมสร้างครอบครัว หรือต้องการ space เพิ่มขึ้นเพื่อการ work from home ในยุค New Normal ที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ
พร้อมด้วยการออกแบบที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ มีพื้นที่การใช้ชีวิตขนาดใหญ่ โปร่งโล่งอยู่สบาย เชื่อมโยงพื้นที่สวนเข้ากับตัวบ้านอย่างไร้รอยต่อเลยค่ะ คัดสรรวัสดุพรีเมียม พร้อมทั้งเน้นความสงบส่วนตัวกับจำนวนบ้านในโครงการเพียงแค่ ห้าสิบห้า หลังเท่านั้นค่ะ
และไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าที่นี่จะกลายเป็นบ้านทำเลสุดแรใกล้รถไฟฟ้าไปแล้ว เพราะถนนรามคำแหงวันนี้เนี่ยมีรถไฟฟ้าสายสีส้มกำลังก่อสร้างอยู่ จะแล้วเสร็จในปี หกหก ซึ่งอีกไม่นานแล้วนะครับ โดยตัวโครงการจะอยู่ห่างจากสถานีสัมมากรเพียงไม่ถึง สาม กิโลเมตรเท่านั้น นั่งไปเพียง สาม สถานีถึงลำสาลีอินเตอร์เชนจ์ เปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง มุ่งหน้าไปลาดพร้าว ศรีนครินทร์สำโรงได้ ถ้าใช้รถก็สะดวกมากเลยนะครับ เพราะโครงการจะอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงวงแหวนกาญจนาด้วย
เส้นรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด นี้ ถือเป็นชุมชนดั้งเดิมที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยร้านค้าร้านอาหารที่หลากหลายเลยค่ะ แถมโครงการยังอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่นอีเลฟเว่น ในระยะเดินใกล้ๆด้วย และคุณพ่อบ้านรู้ไหมคะ ใกล้ๆโครงการนี้เลยค่ะ เดินไปเพียงแค่ หกร้อย เมตร ก็ถึง Ascot International School Bangkok แล้ว ถ้าเรามีลูก เราก็ให้ลูกเราเรียนใกล้บ้านนี้เลยค่ะ เด็กๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางกันนะคะ
และโดยรอบโครงการนอกจาก Ascot แล้วก็ยังใกล้กับสถาบันการศึกษาอีกหลายแห่งด้วยนะครับ อีกทั้งยังอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลชั้นนำและแหล่งช้อปปิ้งทั้งห้างและ community mall มากมายด้วยนะครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านหลังใหม่ ที่จะมาเติมเต็มความสุขในการใช้ชีวิต ให้ที่นี่เทพาคอร์ทยาร์ดเออร์เบิร์นโฮมเป็นบ้านหลังใหม่ของคุณนะคะ ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมโครงการกันค่ะ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling.